何？
เอ้ยจุ๊บ เอ้ยจุ๊บเอาดิ ศึกประชันกอจิเว้ย ศึก เขามือเร็วอ่ะ <laughs> แก เจ้ากอจิตัวน้อย เจ้าจะมาสู้กับกอจิตัวใหญ่งั้นเหรอ เอาว่ะปล่อยค้างคาวไปหนึ่ง I am a Batman <laughs> แคทเทียฮะแคทเทียตัวกวนจริงผมบอกเลย เฮ้ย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 โบ ระวัง โอเคชนให้ชนให้ชนให้ได้อยู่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  เอาคืนมันเอาคืนมันโบโอเคสวยปั๊บ มาว่ะแป้วแป้ว แต้ม800อันนี้900แล้วฮะเอาว่ะเราไปได้อีกเราไปได้อีกฮะฟูฟับ เสิร์ฟเลยละกัน เสิร์ฟเลยละกันผมเน้นแต้มแรงครับแต่ว่าใช้แค่ลูกเดียวแต้ม 15,000 16,000 เอ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา <laughs> ชนโบะอะชึบสวย ฟาบ ระวังลูกบอลเกนกิ ลูกบอลเกนกิมาละอันก่อนปับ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 เย้ยหลบ ทำตัวมันผอมไว้น้องก็จีได้เลยครับพี่ <laughs> บอกเลย เดินยากมากฮะก็จี skin นี้ ตัวมันใหญ่เว้ยหลบไม่ค่อยได้ อัน ดูวงสวิงแขนน้องก็ดิ <laughs> มีดไม่หลุดมือใช่ไหม อย่าหลุดมือนะ หลุดนี่งานยุ่งเลยเตรียมคูณ2ครับเราต้องเตรียมคูณ2ถึงแม้ว่าแต้มเราจะนำแต่เราก็ต้องเตรียมคูณ2ครับเขาเรียกว่าทำให้เป็นนิสัยยังไงล่ะ <laughs> เพราะว่าผมอะลืมบ่อยเว้ยอันก่อนปับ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 สวย <laughs> ทอมมี่ฝั่งนู้นบอกโอ้กูไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> ระวัง โอ้เพื่อน โอเค one two ไม่เป็นไรเราจะยิงกลับภายใน3 2 1ยิงกลับโอ้โหหลบได้เขาหลบได้ แต่เพื่อนเราโดนเต็มๆ <laughs> เขาเรียกว่าสายแทงฮะ สายแทงไม่หลบให้เสียเวลา <laughs> มาแล้วมาแล้วจุ๊บโอ้โหโดนคู่ double kill อย่า double อุ้ยแต้มโอ้โหแต้มขึ้นเร็วมากเลย แต้มขึ้นเร็วมากเลยขึ้นมา 4,100 แล้วอ่ะมันเล่นไปทำไม่เล่นไปทำไม่เล่นไปหลบ6 5เอาสักจานหนึ่งเอาจานหนึ่ง3 2 1ปั๊บ6,400 แต้มเย้ มาแล้วครับมาแล้ว let's go ปักหมุดไว้ก่อนเลยละกันหยิบข้าวมา2หม้อเดี๋ยวหยิบข้าวมา2ถุง มาหยิบมาปั๊บบิงกลับมาเอาวะมาวะมาวะ มาวะวางจานวางจานวางจาน หยิบ ข้าวปักไว้สวยเตรียมกับข้าวให้เรียบร้อยบิงกลับไปขออนุญาตเสิร์ฟครับไปเลย let's go บึซึน บึซึนอย่าแต่เดี๋ยวจาน <laughs> มันเสร็จไม่ทันเวลาวะ โอ้เอาโทษ มาแล้วบึซึน เอาว่ะ บิงล้างจานก่อนเลยละกันหยิบปลามาหนึ่งตัวหยิบปลามาหนึ่งตัวหยิบตัวหนึ่งปลาปลาหนึ่งตัวหยิบตัวหนึ่งปลาหยิบข้าวมาวิ่ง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  เอาเด เอาเดเอาชุบปักไว้ นะมันโดนตึงหนืดแต่ก็ไม่มากแต่ถามว่าตึงไหมตึงอยู่ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะบอกตรง easy นะครับไปเลยแล้วก็จะบิงกลับมาฟาบ เดี๋ยวดันระเบิดก่อนดันระเบิดก่อนโอเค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  โอเคบิงกลับไปเอาเด้เอาเด้ แต้มนำ 1,000 นะครับ ตอนนี้ 1,000 กับ 800 แต้มนะฮะเราก็จะไปเอาข้าวเราจะบิงกลับมาไปซึบ เอามา ผมบอกเลยผมวิ่งอย่างไว เพื่อนจะเดินมาโอเคโอเคไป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  <laughs> มาเลยแล้วสู้บึซึนโอ้โห แต้มเขานำว่ะแต้มเขานำไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การแล้ว ทีมมาแล้ว let's go ตอนนี้3 นาทีฮะวีครับ ไวจะจัด ไว จะจัดมาเอาข้าวดูเฮ้ยระเบิดระเบิด อ้าวไม่เพื่อนดันฉันทำไม <laughs> กูเอาเป็นไมเคิลแจ็คสันเลย <laughs> เอ้า มาแล้ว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  มาด้วย ระวัง
何？
โอ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรวะนะ โดนน้ำหนีไม่ไหวแล้ว ลาก่อน โถ่เอ้ย โอเค โอเคตั้งสติ ก่อนสตาร์ทโอ้ยเสียงหาย โอเคไปแล้วบึ้นโอเควิ่งมาแล้วครับจะมาป๊าบ <laughs> เป็นยังไงล่ะโอ้ยระเบิด ตัวร้ายนะใช่ แกมันตัวร้ายนะเจ้าระเบิดน้อยนะ <laughs> ไปไปวิ่ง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 เอามาโดนซิซิเลียอีกแล้วฮะจะหยิบข้าวเอาว่าเฮ้ย เอาว่าจากวัดเซาหลิงปาดาบโคตรไก่ เฮ้ยธรรมดาที่ไหนนะคนคนนี้นะไม่ธรรมดาแล้วนะเอาจานมาล้างก่อนละกันจะได้มีจานมาเขาเรียกว่าทำกับข้าวใช่ เดี๋ยวนะชิบหายละ เอ้ยตึงเนืดตึงเนืดเออชึบโอ้ไปแล้ววิ่งเสิร์ฟเลยละกันป๊าบสวยเอานี่มาอีกอันนึงอันนี้มาอีกนึง โอเค ผมจะหยิบข้าวมา ผมหยิบข้าวอีก เออชึบมันดันล่วงไปว่ะ ดันล่วงไปว่ะโอเคมา30 วิ30 วิฮะ30 วิฮะไปแล้ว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  ป๊าบโอเคสวยอยู่สวยอยู่ตอนนี้แต้มนำตอนนี้นำแต้มตอนนี้แต้มนำตอนนี้นำแต้มไปแล้วครับบซึนบซึนเอาดิ ไปเลยเอาวาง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 เลยวางเลยเอา เออจะ หกตามมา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  เอาจุบเออ มาเอาจุบเออละมือไวเว้ยละมือไวเว้ยอมละมือไวจะจัดไปเลยล่ะรู้หรือเปล่าเอาจุบเออหยิบทันหยิบทันหยิบทัน เอาไหนดีครับมาปาบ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 สวย เอามาคอมโบคอมจอยเดี๋ยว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 อะไรไม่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  ไม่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 หม้ออ่ะ เอาหม้อมาก่อน ใส่นี่ฟับ เอาปลามา โอเค ปลาเสิร์ฟไปเลยละกันหนึ่งออเดอร์หุ้ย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 ตรงข้ามเขาจีบกันว่ะ ตรงข้ามเขาจีบเหมือนกันว่ะโอเคเอาปลานี้ไปใส่แล้วกันเอาปลาไปใส่มาเอาจานมาฟุบฟับรับโชคไป1 EA สวยสดงดงามเดี๋ยวเดี๋ยวยกหม้อมาทำไม วางหม้อก่อนเออโอเคเอาปลามาใส่เอาใส่ปลามาใส่ฟุบฟับรับโชคเว้ยมีคนโดนมีคนโดน <laughs> ขาดหนึ่งอันนะฮะหัวใจเท้าเอามาว่ะเพื่อนเอามาเติมให้ว่ะ เพื่อนเขาเติมของเราก็เสิร์ฟให้เอามามีคนโดน <laughs> เอาดิทีมเราไม่โดนเว้ยทีมเราไม่โดนเว้ยเออเสิร์ฟอีกหนึ่งเสิร์ฟอีกหนึ่ง ไงฮะกัดฟันล้อได้เลยใช่แล้ว <laughs> โอเคฟุบฟับรอ30 วิครับเดี๋ยวเราทำคูณ2นะ โอเคตอนนี้ โคตรพลิ้วนะฮะเป็นน้องกจิที่ตุ้มเตี้ยมเลยพลิ้วจัด <laughs> โคตรพลิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังเด้อระวังเด้อ ผมต้องทำคูณ2แล้วฮะจังหวะนี้ครับ28 วินาทีมา คูณ2มา ฟับหลบก่อนเฮ้ยไม่โดนเว้ย <laughs> อะไรวะโดนเฉยเลย one two three เดี๋ยวจะ มาเสริมหน่อยเสริมน้ำหนักกันหน่อยอัดน้ำหนัก <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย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 เขาตามเรามาอยู่นะเขาตามเรามาอยู่นะ จุ๊บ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 ไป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  เฮ้ยจุ๊บ มือผมหนึบมากครับ I am a Peter yeah Peter I am Spider-Man Spider-Man ใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวอุ้ยปลาอยู่คนละหม้อเลยนี่หว่า เอามานี่ก่อน โอเคลุมสาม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 เออชึบ เออชึบเออมือผมหนึบมากฮะหลบเออหลบแบบดิจิตอลใช่แล้ว <laughs> เออ 3,400 แต้มครับผมเย้